สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ทางการประกาศ ยี่สิบสาม รายชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่อุ่นฟีฟ่าเดย์เยือนไต้หวันและฮ่องกง สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนมิถุนายนที่มีโปรแกรมจะออกไปเยือนไต้หวันและฮ่องกงในวันที่ สิบหก และ สิบเก้า มิถุนายนตามลำดับ โดยรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะมีดังนี้ ผู้รักษาประตู สลานนท์ อนุอินทร์ สโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ด ปฏิวัติคำไหม สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ฉัตรชัยบุตรพรหม สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด กองหลัง ฉัตรมงคล เรืองธนโรจน์ สโมสรชลบุรีเอฟซี พีรพัฒน์ โนตชัยยา สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด กฤษดากาแมน สโมสรชลบุรีเอฟซี เอเลียส ดอเลาะ สโมสรบาหลียูไนเต็ด จักรพันธ์ ไพสุวรรณ สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด เฉลิมศักดิ์ อักขี สโมสรการท่าเรือเอฟซี นิโคลัส มิเกลสัน สโมสรโอบีโอเดนเซ่ จักกิจ ลาภตระกูล สโมสรพีทีประจวบเอฟซี กองกลาง วีระเทพ ป้อมพันธ์ สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สารัชอยู่เย็น สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด พิธิวัฒน์ สุจิตธรรมกุล สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด ทิติพันธ์ พ่วงจันทร์ สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด อนันต์ ยอดสังวาล สโมสรลำพูนวอริเออร์ ปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์ สโมสรการท่าเรือเอฟซี ชนาธิป สงกสิน สโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สโมสรการท่าเรือเอฟซี ชาญณรงค์ พรหมศรีแก้ว สโมสรชลบุรีเอฟซี สุภโชค สารชาติ สโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโร กองหน้า ธีรศิลป์ แดงดา สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด ธีรศักดิ์ เผยพิมาย สโมสรการท่าเรือเอฟซี สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยในฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนมีดังนี้ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ไต้หวันพบไทยที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสง สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้า นาฬิกา ฮ่องกงพบไทยที่ฮ่องกงสเตเดียม ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ